โยมทั้งหลาย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เมตตาจะสัพพโลกัสสมิง มานะสังกาปนังปรมัง ความเมตตาในหมู่สัตว์ทั้งหลาย เป็นธรรมอันสูงสุด ที่จะทำให้ใจเราอ่อนโยน ไม่กระด้าง ไม่แข็งกระด้าง เพราะเมตตาเป็นบ่อเกิดแห่งไมตรี เป็นทางดับทุกข์ เป็นแสงสว่างที่ส่องออกจากใจ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีแม่เฒ่าคนหนึ่งชื่อว่าแม่คำปั่น เป็นหญิงชราที่ลูกหลานต่างพากันไปทำงานเมืองใหญ่ เหลือตัวคนเดียวอยู่กับบ้านไม้หลังเก่า แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนในหมู่บ้านพูดถึงก็คือ ใจเมตตาของแม่คำปั่น ไม่ว่าใครลำบากหิวโหยมาเคาะประตูบ้าน แม่คำปั่นก็จะยิ้มต้อนรับ ตักข้าวตักแกงแบ่งให้เสมอ วันหนึ่ง มีเด็กกำพร้าสามพี่น้อง หลงทางมาถึงบ้านแม่คำปั่น พวกเขาหิวโซ ไม่มีแรงเดินต่อ แม่คำปั่นเห็นก็สงสาร รีบตักข้าวในหม้อซึ่งเหลือเพียงน้อยนิด มาแบ่งให้เด็กทั้งสามกินอิ่ม จากนั้นยังห่มผ้าให้ และพูดปลอบว่า เอ็งทั้งหลายไม่ต้องกลัวนะ อยู่บ้านยายได้ ยายอาจไม่มีมาก แต่ใจยายมีพอแบ่ง ญาติโยมลองคิดดูนะ คนจนที่มีน้อย แต่ยังแบ่งให้คนอื่น นั่นแหละคือเมตตาที่แท้จริง เมตตามโนปุพพังคมาธรรมา ใจเมตตาเป็นประธานของธรรมทั้งปวง ถ้าเราคิดด้วยเมตตา การพูดก็จะนุ่มนวล การกระทำก็จะไม่เบียดเบียน ข่าวเรื่องแม่คำปั่น แพร่ไปถึงผู้ใหญ่บ้าน มีคนบางกลุ่มหัวเราะเยาะว่า คนแก่อยู่คนเดียว ยังจะเอาของน้อยนิดไปเลี้ยงคนอื่น เดี๋ยวก็อดตายหรอก แต่ไม่นานนัก เมื่อถึงคราวหน้าแล้ง ทุกครัวเรือนข้าวสารพร่องหมด แต่พวกเด็กกำพร้าที่แม่คำปั่นเคยเลี้ยงดู ได้เติบโต แข็งแรง พากันหาของป่านำน้ำนำพืชผักมาช่วยแม่คำปั่น แบ่งให้บ้านอื่นๆอีกหลายหลัง ผลแห่งเมตตาของแม่คำปั่นจึงย้อนกลับมาเป็นความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมู่บ้าน โยมจะเห็นว่า เมตตาไม่ใช่การให้สิ่งของเพียงอย่างเดียว แต่คือการให้ใจ ให้น้ำใจ ให้อภัย แม้เราจะไม่มีทรัพย์มากมาย แต่เรามีรอยยิ้ม คำพูดดีๆ การถามไถ่ แค่สิ่งเล็กน้อย ก็เป็นเมตตาได้ พระพุทธเจ้ายกพรหมวิหารสี่ไว้เป็นหลักคือ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ถ้าเราปฏิบัติได้โลกนี้ก็จะร่มเย็น พระองค์ตรัสว่า เมตัญจะสัพพโลกัสสมิง มานะสังกาปนังปรมัง ความเมตตาต่อสัตว์ทั้งปวง คือธรรมที่สูงสุด เพราะมันทำให้ใจเราไร้พรมแดน